กัดกัดกัดโอ้กัดเฉยเลย สวัสดีนะฮะสวัสดียามเย็นนะครับผมแต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะ พอดีว่าเป็นเอ่อเจอหมายนี้นะเป็นทางผ่าน ทางที่ทำงานนะครับ แล้วดีเขาไถเขาปรับแล้วก็ปลูกมันนะ ผมก็เลยเห็นตรงนี้นะครับ ก็เลยขี่แวะเข้ามาดูนะ กดว่าเป็นบ่อนะแต่ว่าเป็นแหน่ แต่ว่ามีร่องรอยคนตีไปแล้วเนี่ยหมาดๆเลย เดี๋ยวดูดูครับว่า แต่ไม่มีร่องรอยแบบ ปลาขึ้นปลากัดเลยนะ แต่ว่าเป็นรอยทางคนลากเต็มเลยนะครับเนี่ยลองดูแล้วกันครับ เข้ามาแล้วเนาะ โอเคครับ เข้ามาแล้วก็ลองดู ไม่เสียหลาย ยุงเยอะ ยุงจะกัด ปลาไม่กัดนะแต่ยุงกัด แมงวัน ลื่นลื่น มองไม่น่ามีตัวกัดนะ กัดกัดกัดโอ้กัดเฉยเลย มุดมุดมุดสวยครับสวยนะ โอ้กัดกัดเฉยเลย อืม แรงดีนะ เอาขึ้นเลยอุ๊ย อุ๊ย เกือบไม่ได้นะครับ โอ้สวยสวยด้วย ความไวเป็นต่อนะครับผม ใช้สวยเลยนะฮะ โอ้ลื่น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  โอ้ย ก็พอได้นะ เกือบเกือบครึ่งโลได้นะครับ ทุลักทุเล กัดเฉยเลยครับนึกว่าจะไม่มีตัวกัดแล้วนะเพราะว่าผมมาโอ้มีต้น มะละหรือเปล่านะ เพราะว่าผมมามันเป็นรอยลากเต็มไปหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะ โอ้มันติดแบบนี้นะท่านผู้ชมที่มันหลุดนะ มันเข้าไปพันกับตัวเบ็ดนะมันสามารถปลดโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับผมเนี่ย โอเค ก็ยังดีครับ ในตัวก็เป็นเหยื่อของผมเองอีกตัวหนึ่งน่าจะสีดำ เป็นใบเคาะนะครับ นะสักครู่นะครับ เลอะเทอะหมดเลย นี่ร้อย เลิกงานนะครับหลังเลิกงาน เอา gripper ก่อน ไปดูตัวปลากันดีกว่า ไปไหนแล้ว นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตะกี้ก็จะกลับอยู่แล้วนะเพราะว่าเห็นมันมีรอย คนตีไปแล้วนะครับ เส้นแรก กับเย็นนี้นะหลังเลิกงานนะครับผม ใช้สวยๆเลยนะก็เป็นหมายนี้นะครับ คือมันเป็นหมายที่ทำงานผมเออผมขี่ผ่านทุกวันแล้วตอนเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ยมันจะป่ามันจะบังหมดนะ นี่ก็ไถเตียนนะครับ ผมก็เลยเห็นเห็นตรงนี้มันเป็นช่องว่างนะ เลยขี่เข้ามาดูนะแต่มาถึงเนี่ยมันมีรอยลากแบบนี้แหละ ผมก็ลองตี สุดยอดมากครับผมแต่ไม่รู้ผมว่าผมลืมเปิดกล้องแต่ผมว่าผมเปิดแล้วนะ รอดแห้วนะสำหรับเย็นนี้ สุดยอดมากครับผม